การตัดตัวหน่อยครับ วันนี้เรียกมาถ้าตัดโมฮัมหมัดไปก็ ยี่สิบเอ็ด คนต้องตัดเหลือ สิบสาม คนเงี้ยเป็นไงบ้างครับ
Criteria were always clear. First is the performance during the during the, the last game of the league, the performance during the preparation, <laughs> and also how they combine, they ma- are matching with the with the play model, and probably finally also is the, the Miguel and Eloy and the technical staff uh, uh, decision. Sometimes, you know, um, we have uh, to think in, not only in the performance, yeah, it's uh, more in this. It's a leader, uh, this is a positive guy. Uh, he faces in positive way the tough moment of the games. This is a good guy for the atmosphere. Um, yeah, this is my business, you know, but their business is to perform well, uh, and then make my job very difficult, tough.
แต่พี่เกลก็บอกว่าก็กฎเกณฑ์นะครับในการตัดตัวนะครับก็เป็นไปตามหลักนะทั่วไปนะฮะก็จะดูจากเอ่อ performance ในลีกนะครับ performance ในการฝึกซ้อมนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะนะสิ่งสำคัญก็คือนะเอ่อความนะเข้าใจเกมของน้องๆนะครับว่าในการที่จะสามารถอ่า adapt นะครับในในในรูปแบบของการฝึกซ้อมเข้าได้กับตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะหาตัวตนของตัวเองเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนในระบบที่เล่นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีปัจจัยอีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับของผู้เล่นแต่ละคนว่ามีลักษณะนะครับนิสัยเป็นยังไงมีมีความนิสัยเป็นผู้นำมีภาวะนะครับในในในการที่ว่าจะเป็นผู้นำในสนามและนอกสนามนะครับ สร้างความฮึกเหิมให้เพื่อนได้นะฮะแล้วก็มีสภาวะในการที่การเป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้นะครับ ก็อีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับที่มิเกลได้พูดไปก็คือเรื่องของการสร้างนะครับบรรยากาศนะครับว่าผู้เล่นคนนี้นะครับมีมีทัศนคติเป็นยังไงนะครับ ก็มีอีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับในในการที่มิเกลจะเลือกแต่สุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับของมิเกลว่าจะเลือกหยิบใช้นะครับผู้เล่นคนไหนนะครับ ก็สิ่งสำคัญที่สุดอยากให้ผู้เล่นเนี่ยฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อทำให้งานของเขาในในการตัดตัวเนี่ยยากมากที่สุดนะครับ